โอ้ เข้าแม่ สวัสดีเด้อพี่น้องมื้อนี้หนุงบี้ฟรีสไตล์ มาติดตามผลงานเด้นี่ มองสามเขาแม่ มือนั่นสามเขาไว้แม่ ปาดทู มางามเถอะพี่น้องนั่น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 มองหัน ได้ผลตัวนั้นน่ะ ได้ผลดีอยู่ตัวละนี่นี่เด้นี่เด้มองสามเขาจ้ะพี่น้อง อ่าเทคโนโลยีดีเว้ย แบบดีเลย มองนี่มองหนึ่ง เอา นี่เด้อพี่น้อง <coughs> ตั้งท่อล่อเทเล่เป็นตะเบิงคือหยังนี่ คือเฮาดำนี่ล่ะ นี่ละผลงานของมือนั่น จ้ะ นี่เด้อพี่น้อง หนุ่งหนิงมารีวิวให้เบิ่งแล้วเด้อ จากมือที่ได้มาสามเขาแต่มือก่อนๆพูนพุ่นแต่มีน้ำอยู่พุ่น นี่ ได้ผลเลยค่ะ ฝากกดติดตามในเด้อจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ นำในเด้อพี่น้องเด้อ ได้ผลดีคักพี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ดแบบนี้นะ แบบคือนุงบีนี่ หาได้เป็นยูทูบเบอร์นำเขาเด้อ ฝากกดติดตามในเด้อจ้า หาได้พันซับไว้ๆอยากเป็นยูทูบเบอร์นำเขาดิเดี๋ยวนี้ อันใดแนวดีๆนุงบีก็สิแนะนำ มานำเสนอลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะ นี่เด้อผลงานนี่ ป้าเขาย่างเบิ่งเรื่อยๆบองหันจุ่มหนึ่ง นานเห็นบ่ งามสุดตัวนี่ โอ้โกตะไน นี่ค่ะ บ๊ายบาย หาได้เป็นยูทูบเบอร์นำเขาเด้อ บ๊ายบาย